เก็บนมในตู้แช่แข็งแบบไหนดี
ช่วยกันเลี้ยงลูก
สวัสดีครับคุณแม่นักปั๊มครับผมเชื่อว่าคุณแม่นักปั๊มเนี่ยน่าจะมีคำถามที่อยู่ในใจว่า เราจะซื้อตู้แช่นมแบบไหนดี อันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องตู้แช่โดยรวมๆแล้วกันนะครับ ก็คงจะไม่ระบุเป็นยี่ห้อยี่ห้อนะ แล้วก็เราจะไม่พูดถึงเรื่องความสวยความงามด้วย ใช้งานได้ก็โอเคละสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าตู้แช่แข็งเนี่ยมันต่างจากตู้เย็นธรรมดาของเรายังไง คือตู้เย็นธรรมดาเนี่ยความเย็นสูงสุดที่มันทำได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ-5 องศาเซลเซียส ก็คือทำให้น้ำแข็งมันแข็ง แต่ถ้าเกิดเป็นตู้แช่แข็งเนี่ยความเย็นเนี่ยมันสามารถกดไปได้ถึง-20 องศาเซลเซียสเลย มันเลยการทำให้เก็บน้ำนมแม่เนี่ยเก็บได้นานมากขึ้น ซึ่งการเก็บน้ำนมเนี่ยก็จะอยู่ในตารางนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นมแม่ที่เก็บในช่อง freeze หรือตู้เย็นธรรมดาเนี่ยได้แค่ประมาณ 3-6 เดือน ขึ้นอยู่กับการที่ว่าเราเปิดปิดตู้เย็นบ่อยแค่ไหนด้วย เพราะการเปิดปิดทุกครั้งเนี่ยความเย็นมันเสีย แต่ถ้าเกิดเป็นตู้แช่แข็งเนี่ยได้สูงสุดถึงปีเลย ทีนี้เราจะมาลงลึกเกี่ยวกับเรื่องตู้แช่แข็งกันต่อนะครับ ตู้แช่แข็งเนี่ยมันก็จะมี2แบบ แบบที่ 1 คือแนวนอน ให้นึกภาพเป็นตู้ไอติมตามเซเว่นอะไรพวกนี้ที่แบบเราต้องเปิดจากด้านบน หรือเปิดขึ้นเปิดลงแบบเนี้ยกับอีกแบบหนึ่งคือแนวตั้ง ก็เหมือนกับตู้เย็นบ้านเราธรรมดานี่แหละ ซึ่งถ้าถามผมนะ ผมพูดในแง่ของการเก็บความเย็นแล้วกัน ตู้แช่แข็งที่เป็นแบบแนวนอนเนี่ยดีกว่า เพราะว่ามันสามารถเก็บความเย็นได้ดีกว่า ความเย็นเนี่ยมันไหลลงที่ต่ำเสมอ แต่ถ้าเกิดเป็นตู้ที่เป็นแบบเปิดฝาข้างบนขึ้นมาปั๊บเนี่ยความเย็นมันไม่ออกไง เพราะมันยังอยู่ในตู้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นตู้แนวตั้งหรือแบบตู้เย็นธรรมดาเนี่ยเราสังเกตดูนะทุกครั้งที่เราเปิดประตูปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามีไอเย็นออกมาข้างนอกแล้วลงมาที่ตัวเรา นั่นก็คือไอเย็นเนี่ยมันหนักไง มันก็เลยลงมาด้านล่าง ทีเนี้ยพอทุกครั้งที่เราเปิดตู้เย็นธรรมดาเพื่อเก็บนมเนี่ยความเย็นมันออกมาหมดเลย มันเก็บไม่ได้ไง เพราะมันเป็นแนวตั้ง นั่นทำให้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะซื้อตู้แช่นมเนี่ยซื้อแนวนอนจะดีกว่า ส่วนแนวตั้งเนี่ยมันดีในแง่ที่ว่าเราสามารถเก็บนมได้สะดวกเท่านั้นเอง อันที่2นะครับตู้แช่แข็งเนี่ยมันจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่จุดจุดหนึ่งแต่หลังจากนั้นไปเนี่ยการที่เพิ่มจำนวนความจุเนี่ยมันก็จะบวกไปก้อนก้อนหนึ่งผมแนะนำให้ซื้อตู้เย็นที่ใหญ่หน่อยก็น่าจะดี อย่างเช่น 7Q ขึ้นไป 9Q 12Q เนี่ยน่าจะดีกว่า เพราะว่าการที่คุณแม่ซื้อตู้เล็กๆอ่ะอย่างเช่นตู้ 3Q อย่างเงี้ยมันก็ราคาที่ประมาณ 5-6 พัน แต่ตู้นม 7Q เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-8 พัน ซึ่งราคามันไม่ได้เพิ่มถึง 2 เท่านะ แต่ปริมาณการจุเนี่ยมันเพิ่มมากกว่า 2 เท่าอีก คุ้มกว่าเยอะ หลายๆ ครั้งที่คุณแม่มองว่านมมีนิดเดียวเองอะซื้อแค่ 3 คิวก็พอ ผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดคุณแม่นักปั๊มแล้วเอาจริงจริงๆนะ 7 คิวอะยังเอาไม่อยู่อะที่บ้านผมเนี่ยมีตู้ 5 คิวตู้หนึ่งแล้วก็มีตู้ 7 คิวอีกตู้หนึ่งแล้วก็บอกเลยว่ามันยังล้นอะเพราะว่าแบบว่าหมดปั๊มเต็มที่มากอะก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไง กลายเป็นว่ามีตู้แช่แข็งถึง2ตู้เลย แล้วก็ผมจะบอกนิดนึงนะครับตู้แช่แข็งแต่ละตู้เนี่ยมันจะมีปริมาณความจุถุงนมได้ประมาณกี่ถุง ซึ่งผมเนี่ยใส่ไว้ด้านข้างแล้วกันนะ เพราะเอาจริงผมจำตัวเลขชัดๆไม่ได้ แต่ว่าผมหาตัวเลขเนี่ยเก็บไว้อยู่ ก็อย่างที่บอกนะครับ3ข้อคือเราควรจะใช้ตู้แช่แข็งโดยเฉพาะจะดีกว่า อันที่2คือตู้แนวนอนเนี่ยจะดีกว่าตู้แนวตั้ง เพราะว่ามันเก็บความเย็นได้มากกว่า และสุดท้ายนะครับซื้อตู้ใหญ่ไปเลยดีกว่า คุ้มกว่าเยอะ ไม่ต้องมาซื้อตู้เล็กๆหลายๆตู้ทีหลังด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ตู้แช่แข็งเก็บน้ำนมแบบไหนดีก็ขอบคุณมากนะครับ